ดีจ้าพี่น้อง รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วค่ะพรุ่งนี้เช้านะคะ ผักเยอะแยะเลย ผักเยอะแยะเลย เยอะแยะมากเลย ดูสิคะ ล่างเป็นผักบุ้งจีนนะคะ ดึงอย่างเดียวใครซื้อก็ดึงอย่างเดียว ดึงอย่างเดียว ดึงขาดสะบั้นเลยเลือกก่อนค่อยดึงนะคะ <laughs> ขนุนบ้างขนุนนะ ขนุนถุงละห้าบาทนะ สิบบาทก็ว่าถึงว่าเขียนห้าบาทอีก ขนุนสวยๆ กินแล้วก็อยากกินซุปอยากจะต้มใส่ตู้เย็นไว้เด้ ในช่องฟรีซ ทั้งหลาย มื้ออื่นนี่จั่งสิซุปหน่อไม้ส้มมื้อสิซุป มักมีล่ะ แต่แนวอยากอยาก <laughs> เออกินไปจั่งซั้นล่ะยายจำลองมักแนวนี้ กินมะเขือก็อยากกินซุปมะเขือ แต่มะเขือยาวยายไม่ชอบนะ ผลไม้ผักสดรสพุ่มพวงนะคะ หาคอนเทนต์เด้อพี่น้องเอ้ยกลางคืนก็ส่องเอาหาคือกบนะ เปิดไม่ได้ ต้องเปิดบานนั้น เปิดบานเลื่อนอย่างเดียว พอ หาคอนเทนต์พี่น้องเอ้ยยายจำลองก็ได้ไปเห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อจ้า ผลไม้ผักสดรสพุ่มพวงนะคะ หาคอนเทนต์พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่เนี่ยแต่แนวงามๆ แตงถุงละโลกว่าเด้โลครึ่ง ยี่สิบบาทพี่น้อง แต่หนาวแห้งๆบ่มีแตงได้บัดนี้แพงได้บัด แตงมะเขือนี่ค่ะหนาวบ่ค่อยออก ถั่วฝักยาวคือกัน คันหนาวหน่อยๆออกดี หนาวหลายๆก็ออกยากบัด หด แอปเปิ้ลฟูจิหวานกรอบ ส้มน้ำตาลหวานๆ มีหลายอันหลายอย่างพี่น้อง นี่เห็ด แพ็คหนึ่งมีสองถุง ยี่สิบห้าบาท มีตังโอนะคะ ผลไม้ผักสด พริกหยวกพริกยำก็สวยสวย ลำไย เอาไอ้ตั้มมาแล้วเหรอ เอายังออกไปยืนรอทำไมข้างนอก ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ หาคอนเทนต์สุดสิได้พี่น้องเอ้ยแปดนาทีจนเมื่อย ขับรถก็ไปฮอดคลองแปดพู้นน่ะแปดนาที หาคอนเทนต์พี่น้องเอ้ยเมียลาแล้ว พรุ่งนี้เช้าตีห้าออกขายนะคะ ตีห้าครึ่งออกจากบ้าน ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน